สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมา unbox นะฮะ วี ซี พี ศูนย์ สาม ไปเนาะก็จริงๆแล้วเรารีวิวไอ้บล็อกเนี้ยไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละอ่าผมรีวิวไปกล่องเดียวเนาะก็เป็นกล่องที่ทางบริษัทคิดอื่นคิดส่งมาให้นะอันนั้นก็ต้องขอขอบคุณบริษัทคิดอื่นคิดที่ส่งมาให้มากนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกันอีกทั้งหมดสามบล็อกคลิปนี้นะฮะก็ได้รับการสนับสนุนจากร้าน อาซิมการ์ดแคปิตอลนั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่อยากได้การ์ดจากชุด วี ซี พี ศูนย์ สาม นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อของทางร้านไปใต้คลิปนะสามารถเข้าไปกดสั่งได้เนาะไม่ใช่แค่ชุด วี ซี พี ศูนย์ สาม นะจะเป็น Vanguard บัดดี้ไฟท์ หรือ Battle Spirit ก็สามารถกดเข้าไปซื้อทาง Shopee ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะใครสนใจเข้าไปได้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันแหละจริงๆคลิปนี้ไม่ใช่รีวิวนะเพราะเรารีวิวไปแล้วถูกไหมอันนี้คือผมเอาเงินผมจ่ายละนะครับนะอ่าคลิปที่แล้วผมรีวิวโดยการใช้ของที่เขาส่งมาให้รีวิวนั่นเองนะแต่ว่ารอบนี้อันนี้คือผมซื้อเองละ <laughs> ผมซื้อมานะครับอีกสามบล็อกนั่นเองนะก็จากร้านอาซิบนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันให้ดูนะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างเนาะก็อาจจะไม่ได้มีการอธิบายอะไรมากมายเนาะเน้นมันอย่างเดียวนะคลิปนี้ก็มาดูว่า IMR จะแตกหรือเปล่านะฮะก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคมาเริ่มจากบล็อกแรกเลยเนาะจะไม่ได้พูดอะไรมากมายละนะครับนะอย่างที่บอกกันไปในคลิปรีวิวนะครับว่ามันจะมีตัวของเหมือนเป็น พี อาร์ Pack ให้เนาะอ่ะรอบนี้ได้เป็น Oracle นี่แหละนี่แหละสิ่งที่อยากได้อยากได้โกกับ Oracle นะครับอยากได้โกมากที่สุดแล้วก็เป็น Oracle อันที่สองนะฮะใช่ครับผมอยากได้มิสกิโคลินฮะตัว Oracle เราจะได้เป็น gift art มิสกินะครับดอคริเกตหนึ่งมีกัดด้วยใบนี้บอกว่าเมื่อลงช่อง trigger zone ถ้าเป็นการ์ดมีเกตสามสูงกว่าสามารถ soul blast แล้วก็หงาย dam ได้เนาะเก่งดีเกตสองมีการ์ดนะบอกว่า counter blast หนึ่งแล้วก็ tap rear guard ของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้สองใบก็คือ tap ตัวมันกับข้างหลังเนาะหรือว่าข้างหน้าก็ได้จั่วหนึ่งแล้วก็เป็นบวกหมื่นนะครับแล้วก็ตัวเริ่มเป็นโรเซนเมการ์ด art นี้ full art สุดยอดนะฮะนี่คือสิ่งที่อยากได้อ่าแพ็คของ Oracle นะโอเคมียี่สิบซองนะครับนะอย่างที่บอกไปว่ามี IMR สุ่มด้วยเนาะซึ่งแบบมีร้อยใบในประเทศอะไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมนะแต่ก็ถ้าได้ก็ดีมากนะฮะมามาดูกันเลยดีกว่าเราจะเปิดไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่าเรามีตั้งสามบล็อกน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ นารุคามิ นุบะทามะนารุคามิรอยัลนะฮะมาแล้วสำหรับเบนีเวียเนาะเกียร์สองใบใช้บล็อกละใบใบสองใบนี่แหละ นารุคามิออราเคิลนุบะทามะโกนะครับเกาโมแยกไว้เหมือนเดิมนะครับโอเค ซองต่อมาฟึบฟึบฟึบรวดเร็วรวดเร็ว โอ้เห็นหมดแล้ว <laughs> โกพลาดินนุบะทามะนุบะทามะแล้วก็เป็นตัวของออราเคิลทิ้งแทงนะครับ ปึ๊บแกะอย่างรวดเร็ว <laughs> รอยัลพลาดินนารุคามิออราเคิลทิ้งแทงแล้วก็ เอส วี อาร์ Alfred นะครับแม่มาหาเลยนะฮะโหถือว่าไม่ธรรมดานะครับนะมาแล้ว <laughs> เอส วี อาร์ Alfred ก็ตกใจเลยคือแบบตอนแรกกะรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดรอดู เอส วี อาร์ นะโอ้โหมาตั้งแต่ซองที่สามเลยแต่ว่าซองสามซองสี่เลยนะฮะโอ้โหสวยงามมากนะครับสำหรับ Alfred นี่เท่ไหมเท่ไหมอย่างเท่สวยกว่า art ธรรมดาค่อนข้างเยอะมากนะครับโอเครอยัลพลาดินอ่าโอเคได้ เอส วี อาร์ มาแล้ว อือฮึ เอส พี Pack ของชุดนี้อ่าเป็น Oracle อีกแล้วนะฮะ เราไม่เปิดละกันเนาะ เพราะว่าเหมือนเหมือนชุดที่แล้วเลยเนาะ ดีมากที่เป็น Oracle นะครับ ถ้ามา Oracle อีกนี่ยิ้มเลยนะ <laughs> โอเคนะครับนะ มีทั้งหมดอีก ยี่สิบซองด้วยกันนะฮะ โอเค เรามาเปิดต่อกันดีกว่า IMR จงมา <laughs> Oracle ทิ้งแท้งนะครับ Oracle ทิ้งแท้ง นารุคามิ แล้วก็ K ครับของ Royal นะฮะปึ๊บ นารุคามิ Royal นารุคามิ แล้วก็อ่าเป็นเบดีเวียนะครับ โอเค นารุคามิ โกพลาดิน Oracle โอ้โห มากาสึสตอมเป็น เอส วี อาร์ มากาสึสตอมนะครับสวยงามเหมือนที่เราได้ไปในคลิปรีวิวเลยเนาะ สวยงามมากนะฮะ โอ้ย ได้แล้วสองบล็อก เอส วี อาร์ สองใบ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค เอส พี Pack ของบล็อกนี้นั่นก็คือปึ๊บโอ้โห โคริน สุดยอด นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ดีนะครับนะ เอส พี Pack โครินไม่เปิดละกันนะฮะนะ น่าจะเห็นกันอยู่เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ โอเคนะฮะ ตามนี้เลยเนาะ อ่ะ จะได้รวดเร็ว จะได้รวดเร็ว โอเค สุดยอดนะครับ ได้ทั้งมิสกิ ได้ทั้งโครินนะฮะ มาดูที่บล็อกนี้กันนะครับ บล็อกนี้ก็หวังว่าจะได้ของดีอีกนะฮะ จากสองบล็อกไปก็สอง เอส วี อาร์ เนาะ ซองแรกนะครับนะ โกพาลาดิน นุบะธามะ รอยัลพาลาดิน แล้วก็ K นะครับ รอยัลโอเค ออราเคิล นารุ นารุ ออราเคิล เททราเมกัสนะฮะ โกพลาดิน นารุคามิ นุบะธามะ แล้วก็เบดีเวียนะครับ อยากได้อัลเฟอีกสักใบไหมก็ IMR โคลินไปเลย <laughs> นุบะธามะ นุบะธามะ ว้าว รอยอนแล้วก็โก โอเค โอเค นุบะธามะ รอยัล นุบะธามะ แล้วก็นุบะธามะนะครับ นุบะธามะ เอ้ย นารุคามิ นุบะธามะ โก แล้วก็พิทากอนนะครับ นารุคามิ ออราเคิล ออราเคิล แล้วก็ วี อาร์ นะครับ นารุคามิเนาะ อ่า ออราเคิลนะครับนะ อ่า รอยัล โก แล้วก็ อือหือ อือหือ โอ้ย เอส วี อาร์ เพทากอนเมกัสนะครับนะ โอ้โห วันนี้มาสามบล็อกสามสีกันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยเลยนะครับ นี่นะ เอส วี อาร์ เพทากอนเมกัสนะครับ นี่น้องน่ารักมาก สวยงาม สีทองอลามเลยนะฮะ มา <laughs> เอส วี อาร์ สามใบมีจริง โอเค นี่ โอ้โห แพงแพง อ่ะ สวยงามมาก นี่ ตามนี้เลยเนาะ โอเค นะฮะ จากที่เปิดไปก็สามบล็อกก็ได้ เอส วี อาร์ สามใบนะ โอเค สวยงามมาก สาม unit นะครับนะ เป็น เอส วี อาร์ นะฮะ โอเค หมดแล้วนะครับกับสามบล็อกเปิดอย่างเร็วนะฮะ นี่น่าจะเทียบเวลาได้กับเปิดบล็อกที่แล้วหนึ่งบล็อกเลยเนาะ รอบนี้เราอย่างด่วนเลยนะครับนะ ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ ค่อนข้างพอใจกับตัวการ์ดที่ออกมานะ เพราะว่าเราได้ตัวของ เอส วี อาร์ มาถึงสามใบด้วยกันนะ เปิดสามบล็อกได้ เอส วี อาร์ มาสามใบนี้ก็ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีแล้วนะครับนะ ถึงไม่ได้ เอ็ม อาร์ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราได้ เอส วี อาร์ มาตั้งสามใบเนาะ ก็สวยงามมากนะครับสำหรับ เอส วี อาร์ นี่สวยงาม ขอบทองมาเลย ทำสวยครับ ทำค่อนข้างสวยนะ เอส วี อาร์ โอเค แล้วก็มาดู เอส พี ของบล็อกนี้กันบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ครบนะครับ เป็นตัวของ เอ่อ มากสึเกล ผมได้มาทั้งหมดสามใบเลยนะครับนะ โหย มาสึเกล สามใบ แทบจะครบแล้วนะฮะ แล้วก็เทท่าเมกัสนะครับ ได้สองใบ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เป็น เค สองใบนะฮะ เค ฟูอาร์ สองใบเนาะ แล้วก็เป็นเกาโมหนึ่งใบนะฮะ โอ อ่า เบดีเวียหนึ่ง แล้วก็เจ้านี่สามใบ ได้ตามนี้นะครับ ได้มาตามนี้เนาะ ส่วนไอ้พวกนี้น่าจะรู้ๆกันแล้วมั้งนะครับ ดูจาก rate นะฮะ จากคลิปที่แล้วได้เนาะ คลิปที่แล้วเราก็ได้สรุป rate ไปแล้วนะครับนะ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับนะ หลักๆก็คือถ้าเปิดสี่บล็อกผมว่าน่าจะได้ครบอย่างละสี่หมดอะอย่าง อย่าง บี อาร์ Go นี่ก็น่าจะครบเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะการันตีบล็อกละใบนะครับ หึเดี๋ยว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 นะ อ๋อใช่ เราเปิดสามบล็อกแหม เราไม่ได้เปิดสี่ตกใจหมด อ่ะ เปิดสามบล็อกได้สามใบอยู่แล้ว ถูกถูกถูกต้อง ถูกต้อง ได้มาสามใบ ใช่ เราเปิดสามบล็อก เราไม่ได้เปิดสี่ เพราะว่าบล็อกที่แล้วเราเปิดไปแล้วไงหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยมาเปิดแค่สามเนาะ ก็เนี่ยเห็นไหมได้ บี อาร์ มาครบเลยนะ สำหรับพีตากอนก็ครบนะครับ จริงๆก็น่าจะครบ ครบทุก clan นะ ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับนะ วันนี้มา unbox แบบเร็วๆให้ดูนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失ったも。